I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
โอเคมาส่งตรงนี้นะหนู โอเค หนูไปยืนรอเลยลูกบ๊ายบาย
Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know.
ทุกคนลงกันลูกป่ะ ตอนนี้เราก็คือแบบฝึกให้ทุกคนออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ โตแล้วไปอยู่ข้างนอก พบเจอพบปะพี่ๆน้องๆ พี่ป้านาอา ไปลูกไปลงค่ะ ลงไปข้างนอกค่ะป่ะ น้องคีรา ลงมาอยู่ข้างล่างบ้างเนาะ หนูเป็นเด็กแบบขี้อายไง ต้องมาเจอผู้คนให้ชิน น้องคาเลน คาเลนคะ คาเลนก็เป็นเด็กสไตล์แบบขี้อายอะค่ะ ตัวสั่นเลยนะคะ แบบเขาไม่ชินกับการลงมาอยู่ข้างล่าง กลัวไปหมดเลย ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรอยู่กับมาม่านะคะ
めっちゃ吹いてるよ。
เปิดได้ไหมลูก ได้ยังไหนลองดูซิ ก่อนเนี่ยค่ะ อ๋อ ก่อนอื่นคือเลโอเขาเหมือนกับว่าจะต้องเขาเรียกอะไรแบบโชว์รูม เอ้ยไม่ใช่โชว์รูม อะไรอะสมัยตอนเรียนอะเลโอต้องทำอะไรกับเซนเซนะ ต้องแบบเหมือนพูดทักทาย แต่ว่าไม่มีเรียนออนไลน์นะคะ แค่ทักทายกันเฉยๆช่วงเช้ากับช่วงเย็น เขาเรียกอะไรสมัยเราเรียนอะ ทำไมลืมอะเซนเซต้องเข้ามาโฮมรูมก่อน
Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know.
อันนี้จะเป็น iPad ที่โรงเรียนเขาแจกให้ทุกคนนะคะ ของริคุกับลินาก็มีคนละเครื่องค่ะ คือเหมือนกับว่าให้ยืมค่ะ ให้ยืม แล้วแบบอย่างเช่นพอมีแบบอย่างนี้ต้องหยุดเรียนก็โอเคเอามา ใช้ที่บ้าน คืออาจจะไม่ได้แบบ เรียนออนไลน์กันจริงจังนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไปค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าทักทายกันก่อน อย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นของโรงเรียนนะคะ เด็กๆลูกเจนนี่ก็หลับอยู่นะคะ เจนนี่เขาก็เลยออกไปนอนข้างนอกค่ะ แป๊บๆนี่ลูกๆแบบแป๊บๆเองโตจะคับที่นอนแล้วนะคะเนี่ย จินนี่หนูไม่ต้องใช้อันนี้แล้วไหมลูก หนูนอนข้างนอกดีกว่าไหมคะ แอบเอา ขอโทษนะหนูนอนอยู่ปะลูก มาหามาม่าหน่อยครับ อุ้ยน้องผู้หญิงผู้ชายคะ แล้วก็นี่คือน้องมิราเคิลนะคะ น้องคนนี้ที่ว่าตอนแรกอ่อนแรง ตอนนี้คือแข็งแรงแล้วค่ะ ตัวแบบเท่าๆเพื่อนๆเลย น้องมิราเคิล ตั้งชื่อตาม <laughs> แบบว่าความมิราเคิลของเขาที่เขาแบบว่าแข็งแรงรอดมาได้นะ คือครอกเนี้ยค่ะ เป็นครอกที่จะตั้งชื่อขึ้นด้วยตัว M นะคะ ชื่อผู้หญิงก็จะมีน้อง มาลิน น้องมิ้น แล้วก็น้องมิราเคิล แล้วก็น้องคนนี้เป็นผู้ชายยังคิดชื่อไม่ออก สีเขาจะแบบเข้มกว่าเพื่อน ส่วนน้องผู้หญิงสองคนนั้น มีความน่าคล้าย หนูอะชื่อน้องมิ้นละกันนะ หน้าขาวๆหน่อย หน้าดูขาวๆน้องมิ้น แล้วคนนี้ผู้หญิงผู้ชายละเนี่ย คราวนี้จะมี3คนที่เขาจะแบบคล้ายๆกัน อ่ะ นี่น้องผู้หญิง อ่ะ คนนี้ผู้หญิง คนนี้ก็ต้องเป็นน้องมาลีน เอ๊ะ หนูก็หน้าคล้ายกับน้องมิ้นเลยนี่ลูก เดี๋ยวเราต้องมาสังเกตจุดที่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของกันนะคะ กับเลโอค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปทิ้งลังก่อน
Fast, oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow
ฝนตกรีบหน่อย เอาวางไว้ได้ไหมลูก
old.
วางไว้ไหม มันเต็มอ่ะ
Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
เดี๋ยวพาเลโอมาซื้อเสื้อนะคะ เพราะว่าเสื้อเขามีกางเกงที่ใส่ได้น้อยค่ะ2ตัวนอกนั้นบอกเล็กหมด อุ๊ย ร้านราเมงประจำของเราเขากลับมาเปิดตามปกติแล้วนะคะ นี่เปิด 11 โมงถึงบ่าย 3 แล้วก็ 5 โมงถึง 3 ทุ่ม โอ้โห สบายใจ มาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็มาที่ร้านมิชิมัตสึยะนะคะ เพราะว่ามีกางเกงที่เลโอใส่ได้อะ เสื้อน่ารัก เดี๋ยวเรารอลีน่ามาเลือกเองแล้วกันนะคะ
ズボンね。
ใช่ๆ หนูเลือกกางเกงที่หนูใส่ได้อะ ไซส์160
やっぱこういう感じ。
เอาที่มันดูแบบกว้างๆหน่อยอะ มันได้ไม่ติดขาหนู
これラーメンだ。
นี่ฝั่งนี้ก็ดูเป็นแบบเด็กแดนซ์แดนแดนอะเต้นๆอะ เลโอใส่เสื้อตัวนี้ดิ
この
ก็มันดูเท่ๆดีอะ
これ
แต่มันอาจจะไม่เข้ากันเนอะ
これが160やったら、あった。
อันนี้เหรอ สีมันแบบ
助けて。
สีมันยากปะเนี่ย ก็พอได้ใส่กับเสื้อขาว แนวกางเกงแบบนี้ไม่เอาลูก เลโอมาดูเสื้อด้วยลูก เสื้อ อู้ทำไมเลือกยากจัง อันไหนก็สวยหมด ต้นนั้นก็ได้เนี่ย มีแว่นตาเห็นไหม มีแว่นตาที่กระเป๋าอะ
これは
ก็ได้ถ้าหนูชอบ ก็เป็นสี โอ้โห แบบเดียวกันกับที่หนูชอบเลยอะ ตัวนั้นอะ แต่คนละสี
うん。
ก็เหมือนกับสีที่บ้านเลยนะ
うん。
อ๋อ ก็ได้ โอเค โอเค ชอบสีนี้ก็สีนี้ แล้วก็จะมาหาซื้อของให้ลูกค้านะคะ เป็นเซตกล่องสุ่มเด็กเล็กค่ะ เด็กเบบี ของจำเป็นสำหรับเด็กเพิ่งเกิดจนถึงประมาณสัก1ขวบนะคะ ก็จากประสบการณ์เลี้ยงลูกเล็กมา3คนนะคะ รับรองว่า <laughs> คือรู้เลยค่ะว่าต้องซื้ออะไรบ้าง เพราะว่า เราแบบลองถูกลองผิดมาหมดแล้วค่ะ อุ๊ย เจอ น่ารักมาก พรมรถบัสเนโกะนะคะ อุ๊ย หนูอย่าทำเขา
Way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
แล้วก็เดี๋ยวเรามาซื้อราเมงกลับบ้านกันค่ะ นี่ก็นั่งรออยู่ในร้านนะคะ สั่งไปเรียบร้อย เดี๋ยวเอากลับไปกินที่บ้านค่ะ ดีใจมากเลยร้านนี้กลับมาเปิดตามปกติแล้ว ไม่แบบปิดเร็วบ่ายสอง ไม่งั้นแบบซื้อไม่ทันสักทีอะ อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะคะ 2ถุงใหญ่ ก็คือเป็นแบบ เหมือนกล่องสุ่มตั้งงบประมาณได้แล้วก็ ต้องการแนวไหนยังไงก็บอกได้ค่ะ ดีใจได้มาเลือกของเด็กแบบเบบีรู้สึกสนุก <laughs> ชอบซื้อมากสมัยตอนลูกเล็กๆค่ะ ซื้อเก่งมากของเด็กเนี่ย
のラーメン食べんの今？
เอาเราอุ่นก่อนลูกเพราะแม่ว่าเส้นมันจะยังแข็งอ่ะเขาคงทำมาแบบแข็งๆอยู่ เอาอุ่นเข้าตามวิธีที่เขาเขียนบอก2นาที แข็งแข็ง ใช่ไหม
うん。うん。
นั่นแหละต้องเอาอุ่นอ่ะ เขาก็จะแบบแยกน้ำแยกเส้นมานะคะเราก็เอามาใส่แล้วก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟ2 นาทีค่ะ
どうやって
เทลงไปในซุปเลยลูก
どうやってあと、
อุ้ยเทเบาๆหน่อยอุ้ยอุ้ย ปิดฝาก่อนเนาะ สาหร่ายใส่ทีหลังเลย
半分。
เอ้าหนูใส่มันก็เหี่ยวกันพอดีอ่ะปิดฝาลูกแล้วเดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟ2 นาที
これ蓋じゃないよ。あ、こっちか。食べていいチャーシュー。
うん、じゃあ食べていい？しない。
I never felt tomorrow closing in this fast.
でも、まっすぐじゃないんだ。ほら、まっ すぐじゃない。ほら、見て、これやったらまっすぐじゃない。
Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back.
うん、おいしい。
เห็นไหมก็บอกแล้วมันอร่อย
うん。で、ほら、まっすぐじゃないんだ。ほら、ビチってな。
กินแบบชาวญี่ปุ่นแท้ไงต้องแบบสูตรเส้นอะมะหม่าทำไม่ได้มันร้อน
何？
มะหม่ากินแบบเร็วไม่ได้อะต้องกินแบบค่อยๆกินอะมันร้อนเกินอะ
なんで？
ต้องสูดเสียงดังนะคะสูดเส้นเสียงดัง นี่ ชาวญี่ปุ่นของแท้ อ้าวฝนตก เมื่อเช้าหมาก็ไม่ได้ดูนะว่าฝนตกมันไม่ได้ให้เอาร่มกันไปเลยอะ นี่นะ กลับมาแล้วเหรอคะ มาหมาลืมเลยเนาะลืมร่ม ใช่ไหมลืมร่มตอนเช้าไงไม่ได้ดูว่าแบบมันจะตกวันเนี้ย แต่ก็เอาร่มสำรองที่เอาไว้โรงเรียนมา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าอากาศดีเอาร่มนี้ไปคืนที่โรงเรียนนะไปเก็บไว้ที่โรงเรียนเหมือนเดิม โอเคค่ะ โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ลูกเก็บเลยลูกเก็บเลย ไปแล้วเดี๋ยวเต็มตัวเรียนเปียโนลูก
来てる？
ยังไม่มาเดี๋ยวก็มาลูก นี่นามัดผมใหม่เองเหรอลูกหรือยังไงแล้วทำไมคือทรงใหม่คือยังไงลูกคือตรงนี้ต้องปล่อยเหรอ ทำไมไม่รวบให้หมดอะคะลูก อ๋อเป็นทรงหนูคิดเองหรือเปล่าเนี่ยทำไม งงง <laughs> หนูก็มัดให้มันหมดก็ได้นะ เอ๊ะ สงสัยไปโรงเรียนผมหลุดเลยมัดเองใหม่นะคะแต่เป็นสไตล์ใหม่
歌声ウキウキあいうえお。笑顔で遠足あいうえお。
Yeah, it is just enough to get by.
โชว์ผลงานหน่อยลูก รูปตาเหรอไม่ใช่
わかんない。
เป็นรูปความพิศวงละกัน
わかんない。
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าแน
じゃあね、バイバイ。
่
The time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.